สวัสดีครับวันนี้เรามาดูสภาพภายในนะครับ รถตู้นะครับ ตัวนี้หัวจรวด สภาพภายในก็ถือว่าไม่เละมากนะครับเดี๋ยว หนึ่งต้องเช็คสภาพเครื่องดูเครื่องก่อน ว่า ปัญหาของเครื่องมีอะไรบ้างตอนนี้คือสภาพ สภาพเครื่องตอนนี้นะครับที่ ดูอาการมาก่อนหน้าก็คือว่า เครื่องเดินเครื่องเดินไม่นิ่ง <coughs> เดี๋ยวต้องเช็คก่อนครับว่าเกิดจากปัญหาสาเหตุอะไรต้อง บูรณะซ่อมแซมกันเยอะไหม ส่วนระบบแอร์นะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหา เดี๋ยวค่อยเช็คดูอีกทีครับ แต่เบาะข้างในก็เหลือครบครับ สภาพข้างล่าง อืม ได้ครับไม่น่ามีปัญหาอะไร ตัวนี้ก็ยังคงสวยอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปรอติดตามชมกัน อี พี ต่อไปนะครับว่า หลังจากที่เราบูรณะเสร็จแล้ว ทำการเช็คตรวจสภาพเสร็จแล้ว สตาร์ทเครื่องเสร็จแล้ว จะออกมาในรูปแบบไหน อาการหนักไหมเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับ สวัสดีครับ เรามาดูอีกตัวคลาสสิกกันครับ วันนี้ อีซูซุนะครับ เค บี ป้ายทะเบียนประมูลนะครับ อันนี้รถป่า รถป่าเด็ดตัวนี้คลาสสิกครับ ดู ทำเองนะครับเนี่ยงาน handmade นะครับ ดูแกทำครับ ตัวนี้ถือว่าเครื่องแรงจี๊ดจ๊าดเลยครับ ออกทริป ออกทริปประจำไปทุกงาน ครับดูภายนอกครับ ดูภายนอกไปก่อนครับภายในน่าจะล็อกนะครับ ไม่ถือกุญแจมาด้วย ออกภายในยังอยู่ครับ ดูคลาสสิกครับหุ้มหนัง เบาะหุ้มเบาะหนังทั้งหมดเลย ตัวนี้แอร์ แอร์เย็นฉ่ำ แอร์เย็นครับอันนี้ ใครอยากมาเยี่ยมมาชมนะครับอยู่ที่อู่เที่ยงธรรมการช่างได้นะครับ ประจำการที่นี่ทุกวันครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาดู ด้านฝั่งคนขับนะครับ ดูฝั่งคนนั่งแล้วเราต้องมาดูข้างฝั่งคนขับมารีวิวนะครับรีวิว ภายในมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นที่ปัดน้ำฝนนะครับ ปัดปัดน้ำฝนแล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ส่วน วันนั้นนะครับ วันนั้นแกผมมาถอยต่อรถถอยรถให้แก งงเลยหาที่เปิดไฟไม่เจอครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ จำไว้นะครับ เค บี นะครับ ที่เปิดไฟอยู่ตรงนี้ครับไฟหน้าครับ งงเป็นไก่ตาแตกสตาร์ทเครื่องตั้งนานครับ ส่วนนั้นก็เป็นแอร์นะครับ แอร์จะมีแค่สองปุ่มนะครับ ปรับโหมดแล้วก็ปรับความแรงของพัดลม ครับข้างในหรูหรา คลาสสิกตามสไตล์ วัยรุ่นตอนปลาย <laughs> คือแกเป็นช่อง ช่องของแกจะเป็นเปียกฟาสแปดนะครับเจ้าของรถคันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ ทั้งช่องผมและก็ช่องเปียกฟาสแปดครับผม